สวัสดีครับ ผมนกรชตวโรกรนะครับ ก็เป็นผู้จัดการทีมแข่งนะฮะเราก็ มาแข่งทุกสนาม ที่มีการแข่งขันระดับชิงแชมป์ประเทศไทยก็มาเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวผมจะพาแนะนำรู้จักนักแข่ง นะครับอันนี้เป็นน้องการ เบอร์ 92 นะ สนามที่แล้ว ก็ที่ 1 นะทิ้งที่ 2 ยาวๆนะครับ สนามนี้ก็น่าจะที่ 1 อีกเพราะว่าผลก็วายเนี่ยมัน นำไกลมากนะฮะ อาการนะครับ ส่วน น้องอีกท่านหนึ่งเนี่ยนี่เป็นน้องใหม่นะครับ รุ่น SP นะครับอันนี้เป็นน้องใหม่ ของผมเนี่ยมาเหนือจดใต้นะอันนี้มาจากแดนใต้ น้องเฟรมนะครับน้องเฟรม เนี่ยส่วน สุดหล่อของผมนี่นะครับ แชมป์เก่า ผมเลยคนนี้ ก็เผอิญว่า รถเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องระบบสายไฟ นะฮะ เพิ่งเปลี่ยนใหม่เสร็จเมื่อคืนนี้ นะ ก็เอาไปขึ้นไดโน่นะ มาได้หลาย70หน่อยๆ70บวกๆนะครับก็ประมาณนั้น ก็ King Note Racing Team PDT ชา ลีลูแคนนะครับนกจูเนอร์ IRC YSS DID ศรีประจันวัฒนยนต์ ติงโนตมินิโมโตนะครับนะแล้วก็ ผู้สนับสนุนส่วนใหญ่นะครับก็เนี่ย ดูเลยครับ ส่วนใหญ่นะครับเป็นผู้สนับสนุนที่มีคุณภาพนะฮะ คือสินค้าเขาเนี่ย มีคุณภาพมากกว่านะ ผมก็ทำรถไปใส่สินค้าพวกเนี้ย ความรู้สึกผมว่ามันใช้งานได้ดี นะครับ นั้นพี่หยิบด้วยให้หน่อยได้น้ำมัน เนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกเลยนะ เนี่ยน้ำมันมันจะมีเบอร์40 50นะผมบอกเลยว่าเนี่ยมันสุดยอดมากๆจริงๆ คือเป็นน้ำมันคนไทยด้วย นะแล้วเราก็เป็นคนไทยเราใช้ของไทยเนี่ยแล้วได้แชมป์เนี่ย แม่งโคตรดีใจอ่ะนะแต่น้ำมันดีมากนะ เมื่อก่อนเนี่ยผมตอนที่ยังทำไม่เสร็จอันนี้ผมเป็นคน test เองนะ test มา13 เดือนนะครับกว่าจะได้ ทีนี้ พอได้ใช้จริงๆเนี่ย ส่วนที่ดีคือเกียร์มันเตะนุ่ม เข้าเนี้ยเปี้ยเปี้ยเปี้ย นะและสิ่งสำคัญความร้อนลดลง 5-7 นะ 5-7 ผมบอกตรงๆแล้วว่า เยอะมากนะโคตรเยอะเยอะจริงๆนะครับ ก็ ยัง คือรถมันจะแรงอย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอ มันต้องมีระบบช่วงล่างนะ ระบบช่วงล่างของเราเนี่ย มันจะเป็น YS นะ YS เนี่ยตัวนี้มันจะเป็นตัวท็อปเลย นะซึ่งช่วงที่ YS ผลิต 400 ขึ้นมาเนี่ย ผมได้ test ที่เมืองไทย2คัน แล้วก็มีสเปน test 2คัน แล้วก็เอาข้อมูลมารวมกันนะ ซึ่งระบบเนี่ยอย่างข้างหน้าเนี่ยนะ ข้างหน้าเนี่ย มันจะเป็นหนืดข้างหนึ่ง แล้วก็นิ่มแข็งข้างหนึ่ง นะ หนืดข้างนิ่มแข็งข้าง ปรับสปริงได้ทั้งสองฝั่ง แล้วปรับหนืดปรับแข็งได้ ซึ่งมันจะง่ายกว่า สมัยก่อนเยอะแยะมากนะฮะ แล้วก็สิ่งสำคัญเลยนะ ถ้าในเครื่องยนต์เนี่ย นอกจากน้ำมันเครื่องปตท.แล้วเนี่ย บอกเลยครับวิโก้ วิซิโก้นะสุดยอดนะอันนี้เป็นอะไรจากอเมริกา ก็ ให้การสนับสนุนผมมาประมาณ30 กว่าปีแล้ว นะ ไม่รู้ว่าเป็นอันนี้ด้วยหรือเปล่านะ <laughs> มีอีกรายการหนึ่งนะที่จะถึงเร็วๆนี้ก็คือบุรีรัมย์1,000 เมตรนะครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวเจอรถผมแน่นะครับเพราะว่านั้นมันไม่มีโค้งมันเป็นทางตรงเดียว ยิงปุ้งถึงนะครับแป๊บเดียว รับรองรู้เรื่องนะครับ ผมว่าจะเอาไปลงสัก2 คัน 3 คันก็ เดี๋ยวดูก่อนว่านักแข่งคนไหนมีความพร้อมยังไงก็ แต่เอาไปแน่นอนครับรับรองนะฮะ400ผมจะมันแค่402 เมตร ตามซีซีรถนะครับเดี๋ยวรู้ ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับแจ๋วแน่นอน ครับผมขอบคุณครับ ฝากน้องๆด้วยครับ